ทุเรียนแสนหวานมาอีกแล้วนะคะ2กล่องนะคะส่งที่หมู่บ้านละลิตาสีนะคะ นี่ ละลิตาสี2กล่องจักบาทบ่หูนี่กล่องหนึ่ง โอ้โห ล็อตใหญ่ๆเลยทุกคน ล็อตใหญ่มาก เดี๋ยวจะ แกะให้ดูนะคะ ล็อตใหญ่มากหมูใหญ่ๆเลยค่ะ อย่างน้อนี่ นี่โอ้โห ทุกคนดูสิ หมูสวยๆเลยทุกคนดูสิ โอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ แซ่บแซ่บเด้อมากินทุเรียนกันนะคะ ทุเรียน2ล็อตนะคะสั่งมา งวดที่แล้วกินไม่ได้นะคะไอ งวดนี้เสร็จแน่ๆเลยทุเรียนนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นหมอนหรือเป็นชะนีเป็นอะไรก็ยังไม่รู้นะคะ ลูกเล็กๆ เดี๋ยวยายวันจะกินกับข้าวอันเล็กๆนี่แหละ นี่แหละจะกินกับข้าวหมูนี่แหละ นะคะ มาเด้อมาทานทุเรียนด้วยกันนะคะ นี่นะคะมาทานด้วยกันนะจ๊ะทุเรียน สวยๆค่ะหมูนี้ แกะดูข้างในกันนะคะ เล็กแต่แจ๋วหรือเปล่านะ เรามาดูกัน โอ้โห ดู เนื้อข้างในสวยมากเลยกรอบกำลังกรอบ กรอบมากนะคะ โอ้โหดูสิทุกคน โอ้โหลูกนี้นิดเดียวทุกคนดูสิ น่าทานไหมคะมานะคะมาทานทุเรียนด้วยกันนะคะกดแชร์กดไลค์ ให้ยายวันด้วยนะคะ